สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาอวยพรวันเกิดให้พี่เขานะครับ วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่เขา น้องชายคนนี้ก็ไม่มีอะไรจะให้ นอกจากบทเพลงซึ้งๆ ที่แต่งมาเนิ่นนานว่าอยากจะมอบให้พี่เขาครับ เดี๋ยวฟังเพลงที่ผมจะเตรียมให้นะครับ พี่ครับ วันนี้วันเกิดพี่ ผมก็ไม่มีอะไรจะให้อะพี่ ผมก็มีแต่บทเพลงแห่งคำอำลา ผมขอให้พี่อายุสั้นนะ ตายไวๆนะครับพี่ พี่ พี่เป็นห่วงอะไรอ่ะทำไมพี่ยังไม่ไปอ่ะพี่หลับสิพี่หลับตาพี่
กูยังไม่ตายขนาดกูนั่งฟังเพลงเนี่ยอะไรของมึงเนี่ย
โอ้เอาเหรอโอ้ขอโทษขอโทษเอาก็เห็นนั่งนิ่งใครจะไปรู้ล่ะเออ
มาเปิดอะไรให้กูฟังเนี่ย